สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาหาซื้อต้นไม้กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนำไปปลูกที่บ้านสวนปรมาทิพยโอสถของเราค่ะ และแน่นอนที่สุดนะคะ ถ้าคุณอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่หนึ่งที่คุณจะต้องนึกถึงแน่นอนสำหรับการซื้อต้นไม้ทุกชนิดก็คือ ตลาดคำเที่ยงนะคะ โอ้โหนี่ดูฟ้าซะก่อน ฟ้าเปรี้ยงๆนะคะ เราก็มาตลาดคำเที่ยงอยู่หลังโลตัสคำเที่ยงนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาขับรถมาตามทางออก แล้วมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อย่าไปอย่าผ่านนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ บางคนไม่เคยมาหาไม่เจอนี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายมา พามพามคุณจะเจอกับเวิ้งของต้นไม้อย่างมหาศาล <laughs> ก็เยอะพอประมาณนะ เอ่อ เขาบอกว่ามีต้นไม้เยอะที่สุดเป็นตลาดต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะคะ แต่ว่าปรินก็ว่ามันก็พอสมควรอะนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายเป็นโซนๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาหาอะไรก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เราอยากได้ วันนี้เราจะมาดูต้นแสงจันทร์นะคะ แล้วก็ดูพวกไม้สมุนไพรที่หายากๆนะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงนะ ราคาที่นี่กับราคาใน Shopee Lazada ในสวนโดยตรงสั่งซื้อผ่านไปรษณีย์อะไรมันราคาดีกว่ากันนะคะ ก็จะได้ดูกันไป ราคาไม่เท่าไหร่ค่ะ บางอย่างมันหายากนะคะ จะได้ดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ ที่นี่คือตลาดคำเที่ยงค่ะ เมื่อคืนตั้งใจว่าจะมาที่นี่ใช่ไหมคะ ก็เลยอธิษฐานจิตเพราะว่าฝนตกทุกวันเลย เราเลยอธิษฐานจิตขอนะคะ แม่โลกพ่อจักรวาล พระผู้สร้างว่า วันนี้ให้อากาศดีๆนะคะ หนูจะมาซื้อต้นไม้ที่ตลาดคำเที่ยงค่ะ ดูค่ะ ดูฟ้า ดูฟ้านะคะ ดีไหมลูก จัดไปเลยเหน่งๆนะคะ เหน่งๆ <laughs> โอเค แล้วไว้พบกัน อ้าว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสวนแดงจินดานะคะ เพื่อมาซื้อสมุนไพร อ่า เมื่อกี้ได้อะไรไปบ้างแล้วนะคะพี่
อ่าสะเดาซาอุค่ะ
สะเดาซาอู แล้วก็อะไรอีก
อ่า ดีปลากั้ง
ดีปลากั้ง
ค่ะ
นะ
อืม
ชี้เอาชี้เอาเลยนะคะ แล้วก็อะไรอีก
เดี๋ยวนะคะฝั่งนี้ค่ะ
ที่เราได้ไปแล้ว
ก็จะมีตัวนี้หญ้าพันงูเขียว
อ่า หญ้าพันงูเขียว
ค่ะ แล้วก็ อังกับหนู
นะอังกาบหนูนี่นะคะ
แล้วก็หญ้าหนวดแมว
อ่า หญ้าหนวดแมว นี่ค่ะอยู่ในตำรับแพทย์แผนไทยหมดเลย
ค่ะ อ่า
นี่ค่ะ ที่เราเลือกไว้แล้ว
อันนี้ก็เป็นเหงือกปลาหมอ
เหงือกปลาหมอค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นหนุมานประสานกา
นี่ค่ะ ได้ต้นใหญ่เลย
ค่ะ แล้วก็จะมีอัคคีทวาร
อ่า
ตะขาบหินค่ะ
นี่เพื่อนๆดูตะขาบหินนะคะ มัน มันเหมือนตะขาบจริงๆนะ เป็นปล้องๆ
แล้วก็อันนี้เป็นอ่าพิมเสนค่ะพิม
พิมเสน
พิมเสนต้นค่ะ
พิมเสนต้น โอเค
ค่ะแล้วก็มีต้นห้อม
มีต้นหอมด้วยนะคะ อันนี้ใช้ยังไงนะที่พี่บอก
อ่าตำค่ะ
ค่ะ
ตำแล้วก็พอกฝ่ามือฝ่าเท้ามันจะดูดความร้อนในร่างกายค่ะ
นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะเพื่อนๆ
ค่ะถ้าทางอันนี้เขาก็จะไปทำอ่าผ้าหม้อห้อมค่ะ
เออ ใช่ไหมคะตัวเดียวกัน
ค่ะอันเดียวกันค่ะ
โอเค
ค่ะ แค่นี้ค่ะ
นี่ค่ะ นี่นะ เป็น เอ่อ สมุนไพรนะคะ ที่ปลูกได้ที่บ้าน เราจะลงดินก็ได้ หรือจะปลูกในกระถางก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วแต่มีที่ไม่มีที่ ถ้ามันเป็นไม้ต้นใหญ่เนี่ย เราก็หมั่นตัดแต่งให้มันเป็นพุ่มนะคะ จะได้ไม่กินเนื้อที่เรา ก็ปลูกได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ปลูกได้นะคะ นี่ที่เราเลือกกันไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า ใครที่สนใจนะ อยู่เชียงใหม่หรือว่าจะมาตลาดคำเที่ยงนะคะ ก็สามารถมาได้ที่สวนแดงจินดานะคะ นี่ เราให้พี่เขาติดป้ายชื่อให้ด้วยกันลืมนะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก็จะจำได้ไปเอง ของ ของพี่ไม่ได้ติดป้ายก็ยังจำได้เลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> ขายมานานหรือยังคะ
ค่ะขายนานแล้วค่ะสิบสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม สิบกว่าปีแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงมั่งคะ
เงียบค่ะ <laughs>
อ้าวเหรอ น่าจะบูมนะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่อยช่วงนี้จะเงียบๆหน่อยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะแต่ก็พอมีลูกค้ามาประปรายค่ะ
อืม ช่วงไหนที่ขายดีๆคะ
ช่วงตอนอ่าช่วงมาแรกๆนะคะช่วงนั้นเพราะว่าอ่าลูกค้าเขาจะอยู่บ้านกันเยอะเขาจะปลูกต้นไม้กันค่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ไม่อยู่บ้านกันแล้ว ตอนนั้นทั้งเต้น ติ๊กต็อก ทั้งปลูกต้นไม้ ทั้งทำกับข้าวนะคะ <laughs> ตอนนี้ไปทำงานกันหมดแล้ว <laughs> นี่แล้วใครเอาซื้อไปปลูกตอนช่วงโควิดอย่าปล่อยให้มันตายนะหนู ดูแลด้วยนะคะ สงสารเขา อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราไปปลูกแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ฮัลโหล เนี่ยแหละค่ะ มาเดินเลือกซื้อสมุนไพรนะคะ เพื่อนำไปปลูกที่สวนปรมะทิพยโอสถของเราค่ะเพื่อนๆ แหม ต้องบอกเลยว่าสดชื่นเหลือเกินกับการได้อยู่กับต้นไม้นะคะ เวลาต้นไม้อยู่ในร้านมันสวยนะ เออ มันสวย มันเขียวดีนะคะ แต่ว่าไปปลูกแล้วจะเป็นยังไงก็อยู่ที่การดูแลของเราละ <laughs> อ่า เดี๋ยว
ห้าร้อยยี่สิบค่ะ
ฮะ
ห้าสองศูนย์
ห้าร้อยยี่สิบล้าน โอเค สแกนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นเล็กมามามาใส่ ไม่ต้องนี้ก็ได้เลยครับเพราะว่ามี เดี๋ยวมามาฟังฟัง
พี่มีอะไรจะแนะนำอีกไหมอะ
เออเป็นพวกอะไรคะ
สมุนไพร
อ่าอันนี้จะเป็นของทางเหนือนะคะอันนี้หอมไก่
มันเป็นดอกเหรอ
เป็นกินใบนะคะแต่จะเป็นแบบ
หอมไกลเหรอะคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นของทางเหนือเลยแต่ว่าในตำรับยาไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่คนจีนชอบมาซื้อกันเยอะเลยใช่ค่ะ
ก็ดีนะ อ๋อเหรอ อ่าสักต้น
แล้ว แล้วก็จะมีแต่พวกนี้จะเป็นไม้ต้นใหญ่นี่เป็นห้องสะพายควายเกี่ยวกับบำรุงอ่าเป็นเป็นกระดูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ถ้าใหญ่ยังไม่เอาดีกว่า
ค่ะแต่อันนี้จะเป็นไม้พุ่มเล็กๆค่ะ
โอเคโอเค มันกินได้ก็โอเค
กินได้ค่ะตัวนี้ก็คือกินแบบกินสดๆได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ หนึ่งต้นอะไรอีก
ค่ะได้ค่ะ
อะไรนะ
หอมไก่
หอมไกล เหมือนจะเห็นอยู่นะ เหมือนจะเห็นอยู่
ต้นหนึ่ง
มีอะไรอีกไหม ที่อยากแนะนำ
นอกนั้นจะเป็นแบบเอ่อที่ว่านะคะเป็นพวกเสลดพังพรเป็นอะไรพวกนี้
อ๋อมีมีแล้วครับ
อ๋อ มี
ก็ใช่ค่ะ
มีแล้ว
แล้ว
อันนี้แป๊ะตำปึงล่ะคะ
แป๊ะตำปึงยังไม่มี
มันไม่รู้จักไง
เนี่ยค่ะมี ค่ะแป๊ะตำปึงมันจะเป็นพวกเอ่อต้านมะเร็งต้านอะไร
แต่มีในเภสัชนะ
อ้าวถ้าจะมีก็เอาดิทางนั้นนะ
เออ ต้นหนึ่ง
ค่ะเอาไปต้นหนึ่งนะคะแต่อันนี้จะอยู่ร่มนะคะอยู่แดดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อ้าวเหรอ
อ๋อ ได้ได้ปลูกในร่มได้
ค่ะ ในร่มนะคะนี่ค่ะ
อ้าว
ดูนะคนเรานะคะ ตั้งใจไปซื้อต้นแสงจันทร์ พูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าจะไปซื้อต้นแสงจันทร์ เจอสมุนไพรเข้าไปค่ะพี่ เจอสมุนไพรเข้าไป ยี่สิบสามสิบ ชนิด ลืม กลับมาจนจะถึงบ้านแล้ว นึกออก <laughs> ตั้งใจไปซื้อต้นแสงจันทร์ ไม่ได้จ้ะ อืม แสงจันทร์ตะวันแดงฉันไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปซื้อแถวบ้าน หรือไม่ก็ซื้อออนไลน์ สรุปไอ้ที่อยากได้ไม่ได้ซื้อ ไอ้ที่ซื้อไม่ได้อยากได้ แต่ได้มาแบบอยากได้นั่นแหละ แต่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวไปหาแสงจันทร์กันต่อ น่าจะได้ในเน็ต หรือไม่ก็ร้านแถวบ้านนะคะ ภารกิจที่ไม่มีวันสิ้นสุด นั่นก็คือ การชอบของประหยัดนะคะ <laughs> ของคนแถวบ้านดิฉัน เพื่อมาหาซื้อกระถางต้นไม้ ใบละหกสิบบาทนะคะ คุณดูทาง คุณดูทางนะคะ นี่ค่ะ ดันด้นนะคะ ดันด้นมาหากระถางต้นไม้ ไม่เกินใบละ สี่สิบถึงหกสิบบาทเท่านั้น แถวบ้านใบละร้อย ร้อยห้าสิบไม่ได้นะคะ คุณต้องดูนี่ค่ะ นี่ ดูความมุมานะ ถ้ามานะเรื่องอื่นแบบนี้คงรวยอะค่ะ นะคะ ถ้ามีความตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ย เอาประมาณสักครึ่งหนึ่งของสิ่งเนี้ย ชีวิตน่าจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ อ่ะ ลืมให้ดูทางนี่นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ดูข้างทาง <laughs> นี่ค่ะ ขับรถเก๋งมานะคะ ขับรถเก๋งมาหาซื้อกระถางต้นไม้ นี่ถอยออกต้องถอยออกค่ะทางตันแล้วนะคะเข้าสู่สวนพฤกษศาสตร์ของชาวบ้านเขาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่อยๆออกไปนะคะ อืม นี่ ตั้งแต่ในเมืองด้านด้นถามมาเรื่อยๆนะคะคือจะซื้อที่เตาเลยว่างั้นเถอะคือกระถางต้นไม้นี่แบบต้องซื้อที่เตา เตามันเลยนะคะจะ ผ่านคนกลางไม่ได้ อย่ามาผ่านคนกลางใส่ฉัน ฉันจะไปซื้อเตาที่เตาเผาของเขา นะ อ่านี่เนี่ย ดูทางดูทางทางชาวบ้านนะคะนี่ค่ะดูค่ะดูค่ะดูค่ะ นี่คือเส้นทางการมาหากระถางนะคะ เห็นไหมคะ หมูมานะจริงๆนะคะ ไป อืม นะ <laughs> เราต้องเข้าใจนะคะนานาจิตตังนะคะ อยู่กับเพื่อนมนุษย์ก็ต้องอยู่แบบเข้าใจกันนี่ค่ะ ดูหนทางการมานะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ทางแบบนี้แหละค่ะคือถ้าถ้าเจอเตาเผากระถางก็คือต้องขนกระถางใส่รถแล้วก็วิ่งมาตามทางแบบนี้นะคะ <laughs> อ่ะ <laughs> ว่ากันไป
สรุปคือไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้จ้ะกระถางไม่เจอนะไม่เจอเตาเผากลับบ้าน <laughs> แต่ก็ยังดีค่ะได้ดูเส้นทงเส้นทางนะคะได้รู้ที่มาที่ไป ไปถือว่าขับรถเที่ยวนะคะหาประสบการณ์ชีวิตอ่ะกลับมาค่ะมาตรงนี้ก็คือจะเป็นแหล่งอนุบาลสมุนไพรนะคะอะไรชอบแดดรำไรมาอยู่แถวนี้ขอบคุณนะคะความคิดเห็นที่ส่งมาในคอมเมนต์คลิปต่างๆนะคะทำไมไม่ทำสแลน ต้นไม้มันแดดร้อนสมุนไพรไม่ชอบแดดทำสแลนคลุมจ้าจ้าขอบคุณมากทำตั้งนานแล้วนะคะเห็นให้ครบก่อนเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม <laughs> อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบช่องนี้มีทุกเรื่องนะคะเรื่องชาวบ้านก็มี <laughs> ไม่มีหรอกมีแต่ทฤษฎีกลับหลังหันนะคะแล้วก็ การทำสมุนไพรนี้แหละนะติดตามกันค่ะเป็นกำลังใจให้สวนปรมะ เล็กๆของเราที่บ้านเราด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างกับแหล่งสมุนไพรและอาหารในบ้านค่ะขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็ใครมีอะไรที่อยากจะแบ่งปันนะที่บ้านใครทำแบบไหนเนี่ย บอกบ้างนะคะใครมีช่องที่จะทำสมุนไพรในบ้านแบบนี้ก็บอกมาบ้างนะเดี๋ยวจะไปติดตามเพื่อนๆเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณมหาเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ